กราบสวัสดีครับ พระธรรมวันที่ 5 ธันวาคม 2568 พระสูตรและอรรถกถาแปล จากพระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่มที่ 41 พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท เล่มที่ 1 ภาคที่ 2 หน้าที่ 384 ข้อที่ 17 เรื่องพระสารีบุตรเถระ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระสารีบุตรเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปฐวีสโม เป็นต้น พระสารีบุตรถูกภิกษุรูปหนึ่งฟ้อง ความพิสดารว่าในสมัยหนึ่งท่านพระสารีบุตรออกพรรษาแล้ว ใครจะหลีกไปสู่ที่จาริก จึงทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วออกไปกับด้วยบริวารของตน ภิกษุทั้งหลายมากแม้นอื่นตามส่งพระเถระแล้ว ก็พระเถระปราศัยกับภิกษุทั้งหลายผู้ปรากฏอยู่ด้วยสามารถชื่อและโคตรตามชื่อและโคตรแล้วจึงบอกให้กลับ ภิกษุผู้ไม่ปรากฏด้วยสามารถชื่อและโคตรรูปใดรูปหนึ่ง คิดว่า โอ้หนอ พระเถระน่าจะยกย่องปราศัยกับเราบ้าง ด้วยสามารถชื่อและโคตรแล้วพึงให้กลับ พระเถระไม่ทันกำหนดถึงท่านในระหว่างแห่งภิกษุสงฆ์เป็นอันมาก แม้นภิกษุนั้นผูกอาฆาตในพระเถระว่า พระเถระไม่ยกย่องเราเหมือนภิกษุทั้งหลายอื่น มุมสังคติของพระเถระถูกสรีระของภิกษุนั้นแล้ว แม้นด้วยเหตุนั้น ภิกษุนั้นก็ผูกอาฆาตแล้วเหมือนกัน ภิกษุนั้นรู้ว่า บัดนี้พระเถระจะร่วงอุปจารวิหาร จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลว่า พระเจ้าข้า ท่านพระสารีบุตรประหารข้าพระองค์ เหมือนทำลายหมวกหู ไม่ยังข้าพระองค์ให้อดโทษแล้ว หลีกไปสู่ที่จาริก ด้วยสำคัญว่าเป็นอัครสาวกของพระองค์ พระศาสดารับสั่งให้เรียกพระเถระมาแล้ว พระเถระเปรียบตนด้วยอุปมา9อย่าง ในขณะนั้น พระมหาโมคคัลลานะเถระและพระอานันทเถระคิดแล้วว่า พระศาสดาไม่ทรงทราบความที่แห่งภิกษุนี้ อันพี่ชายของพวกเราไม่ประหารแล้ว ก็หาไม่ แต่พระองค์จะทรงประสงค์ให้ท่านบรรลือสีหนาท เราจะให้บริษัทประชุมกัน พระเถระทั้งสองนั้นมีลูกดาลอยู่ในมือ เปิดประตูบริเวณ แล้วกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลายจงออก ท่านผู้มีอายุทั้งหลายจงออก บัดนี้ท่านพระสารีบุตรจะบรรลือสีหนาทณเบื้องพระพักตร์แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประชุมกันแล้ว ฝ่ายพระเถระมาถวายบังคมพระศาสดานั่งแล้ว ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามเนื้อความนั้นกับพระเถระนั้นแล้ว พระเถระไม่กราบทูลทันทีว่าภิกษุนี้อันข้าพระองค์ไม่ประหารแล้ว เมื่อจะกล่าวคุณกถาของตน จึงกราบทูลว่า พระเจ้าข้า สติเป็นไปในกาย อันภิกษุใดไม่พึงเข้าไปตั้งไว้แล้วในกาย ภิกษุนั้นกระทบกระทั่งสพรหมจารีรูปใดรูปหนึ่งในศาสนานี้ ไม่ขอโทษแล้ว พึงหลีกไปสู่ที่จาริกแน่ ดังนี้แล้วประกาศความที่แห่งตนมีจิตเสมอด้วยแผ่นดิน เสมอด้วยน้ำ ไฟ ลม ผ้าเช็ดธุลี เด็กจัณฑาล โคอุสภะมีเขาขาด ความอึดอัดด้วยกายของคนเหมือนซากงูเป็นต้น และการบริหารกายของตน ดุจภาชนะมันข้นโดยในเป็นต้นว่า พระเจ้าข้า บุคคลย่อมทิ้งของอันสะอาดบ้าง ย่อมทิ้งของอันไม่สะอาดบ้าง ลงในแผ่นดินแม้นฉันใด ก็แล เมื่อพระเถระกล่าวคุณของตนด้วยอุปมา9อย่างนี้อยู่ แผ่นดินใหญ่ไว้จนที่สุดน้ำ ในวาระทั้ง9แล้ว ก็ในเวลานำอุปมาด้วยผ้าเช็ดธุลี เด็กจัณฑาล และภาชนะมันข้นมา ภิกษุผู้ปุถุชนไม่อาจเพื่ออดกลั้นน้ำตาไว้ได้ ธรรมสังเวชเกิดแก่ภิกษุผู้ขีณาสพทั้งหลายแล้ว เมื่อพระเถระกล่าวคุณของตนอยู่นั่นแล ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในสรีระทั้งสิ้นของภิกษุผู้กล่าวตู่แล้ว ทันใดนั้นแล ภิกษุนั้นหมอบลงใกล้พระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้า ประกาศโทษในเพราะความตู่ด้วยคำอันไม่จริง แสดงโทษล่วงเกินแล้ว จิตของพระสารีบุตรเหมือนแผ่นดิน พระศาสดาตรัสเรียกพระเถระมาแล้วตรัสว่า สารีบุตร เธอจงอดโทษต่อโมฆะบุรุษนี้เสีย ตลอดเวลาที่ศีรษะของเขาจะไม่แตกโดยเจ็ดเสียง พระเถระนั่งกระโยง ประคองอัญชลีกราบทูลว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ยอมอดโทษต่อผู้มีอายุนั้น และขอผู้มีอายุนั้น จงอดโทษต่อข้าพระองค์ ถ้าว่าโทษของข้าพระองค์มีอยู่ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จงดูความที่พระเถระมีคุณไม่ต่ำทราม พระเถระไม่กระทำความโกรธหรือความประทุษร้าย แม้นมีประมาณน้อยในเบื้องบนของภิกษุผู้กล่าวตู่ด้วยมุสาวาทชื่อเห็นปานนี้ ตัวเองเที่ยวนั่งกระโยงประคองอัญชลีให้ภิกษุนั้นอดโทษ พระศาสดาทรงสดับคาถานั้นแล้วตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพูดอะไรกัน เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่ากถาชื่อนี้พระเจ้าข้า ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ใครๆไม่อาจให้ความโกรธหรือความประทุษร้ายเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้เช่นกับสารีบุตรได้ ภิกษุทั้งหลาย จิตของสารีบุตร เช่นกับด้วยแผ่นดินใหญ่ เช่นกับเสาเขื่อน และเช่นกับห้วงน้ำใส เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า ภิกษุใดเสมอด้วยแผ่นดิน เปรียบด้วยเสาเขื่อน คงที่ มีวัดดี มีกิเลสดังเปลือกตมไปปราดแล้ว เหมือนห้วงน้ำ ปราศจากเปลือกตม ย่อมไม่ยินดียินร้าย สงสารทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้นผู้คงที่ แก้อรรถ เนื้อความแห่งพระคาถานั้นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ชนทั้งหลาย ย่อมทิ้งของสะอาด มีของหอม และระเบียบดอกไม้เป็นต้นบ้าง ย่อมทิ้งของไม่สะอาด มีมูตรและกรีดบ้าง ลงในแผ่นดิน อนึ่ง เด็กเป็นต้น ย่อมถ่ายปัสสาวะบ้าง ถ่ายอุจจาระบ้าง รดเสาเขื่อน อันเขาฝังไว้ใกล้ประตูเมือง แต่ชนทั้งหลายอื่น ย่อมสักการะเสาเขื่อนนั้น ด้วยวัตถุมีของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้น ในเพราะการทำนั้น ความยินดีหรือความยินร้าย ย่อมไม่เกิดแก่แผ่นดิน หรือเสาเขื่อนนั้นแล ฉันใด ภิกษุผู้ขีณาสพนี้ใด ชื่อว่าผู้คงที่ เพราะความเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ด้วยโลกธรรมทั้งหลายแปด ชื่อว่าผู้มีวัตรดี เพราะความแห่งวัตรทั้งหลายงาม ภิกษุนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อชนทั้งหลายทำสักการะและอสักการะอยู่ ย่อมไม่ยินดี ย่อมไม่ยินร้ายทีเดียวว่า ชนเหล่านั้นย่อมสักการะเราด้วยปัจจัยสี่ แต่ชนเหล่านี้ย่อมไม่สักการะ โดยที่แท้ภิกษุผู้ขีณาสพนั้นย่อมเป็นผู้เสมอด้วยแผ่นดิน และเป็นผู้เปรียบด้วยเสาเขื่อนนั่นเอง ก็ห้วงน้ำที่มีเปลือกตมไปปราดแล้ว เป็นห้วงน้ำใสฉันใด ภิกษุผู้ขีณาสพนั้นชื่อว่ามีเปลือกตมไปปราดแล้ว ด้วยเปลือกตมทั้งหลาย มีเปลือกตมคือราคะเป็นต้น เพราะความเป็นผู้มีกิเลสไปปราดแล้ว ย่อมเป็นผู้ผ่องใสเทียว ฉันนั้น บทว่า ตา ทิโน ความว่า ก็ชื่อว่า สงสารทั้งหลาย ด้วยสามารถแห่งการท่องเที่ยวไปในสุคติและทุคติทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้นคือผู้เห็นปานนั้น ในเวลาจบเทศนา ภิกษุ 9,000 รูป บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายดังนี้แล เรื่องพระสารีบุตรเถระจบ กราบอนุโมทนาสาธุครับ ธรรมะสวัสดี พระธรรมคุ้มครองรักษาท่านนะครับ